สวัสดีครับ รีวิวหนังเรื่องห่าก้อม ห่าก้อมเป็นหนังที่เกี่ยวกับผีปอบ ซึ่งความจริงแล้วห่าก้อมผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นลักษณะอะไร ผมเพิ่งมาได้ยินคำว่าห่าก้อม ก็ตอนธี่หยดภาคหนึ่งเข้านะตอนนั้นมีกระแสว่าเฮ้ยผีชุดดำตัวนี้น่าจะเป็นห่าก้อมนะพอมาเรื่องนี้มาจี้ลงไปเลย <coughs> ห่าก้อม มันจะเป็นคล้ายๆกับว่า ผีปอบ แล้วก็เป็นพญาผีปอบอีกทีหนึ่ง คือใหญ่กว่าผีปอบ ห่าก้อมเนี่ยเป็นพญานะสามารถเข้าไปกินเสร็จแล้วก็ออกไปกินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมีการถ่ายทอดพันธุกรรมเหมือนน้ำลายหรืออะไรเนี่ย ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องถ่ายทอดทางเชื้อโน่นนี่นั่นเหมือนกับกระสือ เหมือนกับว่านผีปอบกระหังอะไรพวกนี้ไม่ต้อง ห่าก้อมสามารถออกจากร่างนี้ไปร่างนั้นได้นะเป็นลักษณะนั้นห่าก้อม แต่หนังเรื่องนี้เหมือนประเด็นเรื่องผีห่าก้อม มันจะเป็นประเด็นรองด้วยซ้ำผมว่า ประเด็นหลักมันอยู่ที่การเสียดสีการเมือง การเมืองท้องถิ่นนะครับ และก็เสียดสีความเชื่อ ความเชื่อ ตัวเองเชื่อ และก็การไม่ยอมรับ สิ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อมันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็คำพิพากษาของสังคมในท้องถิ่น มันสามารถมีทำให้คนแบบ คือไม่ต้องพิสูจน์ก็เชื่อไปเลย แค่คนในท้องถิ่นพูดออกมาอย่างนั้น ก็เชื่อแล้ว เหมือนยายพร แค่มาทำตัวไม่ โอ้โหก็มันก็น่าอยู่หรอกยายพรเนี่ย ผมก็ไม่หวี แล้วก็ทำตัว เหมือนกับผีบ้าข้างทางที่เป็นหิ้วกระสอบอะไรเนี่ย แล้วแบบนั้นเลยแล้วใครจะไป จะไปเชื่อถือเนาะมันมันก็เหมือนจริงๆอ่ะ มันไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองด้วยแหละ แล้วทำตัวอย่างนั้น คนก็เชื่อว่าเป็นผีปอบ แล้วก็ไปเห็นกำลังกิน ทั้งๆที่ไก่หมากัด จะไปเอาไก่มาเลือดบังเอิญเช็ดปาก คนก็ว่ากินผีปอบแล้วอันนี้ก็ไม่แก้ตัวอีก ก็เป็นลักษณะนั้น แล้วก็มีคนตาย แต่มันก็เฉลยอยู่หรอกว่า คนตายแต่ละคนมันมีที่มาที่ไปยังไง มันเกี่ยวกับผีปอบไหมหนังเรื่องนี้มีเฉลยอยู่ ความจริงมันมีสปอยออกมาเยอะแยะแล้ว เพราะว่ามันออกมานานแล้ว เพิ่งจะมีโอกาสได้ดูนะ แล้วยายพร กับพระเอกตัวเอกของเรื่องเนี่ยชื่อแบงค์นะครับ มาจากกรุงเทพ ไปไม่อยากจะกลับบ้าน ถ้าเพื่อนไม่ตายก็ ไม่กลับ นะเพราะว่าแม่ไปมีพ่อใหม่พ่อตายแล้วก็แม่มีพ่อใหม่ ซึ่งพ่อตายเนี่ย ก็มาจากผีปอบ ซึ่งคิดว่าเป็นยายพร ซึ่งไปไปมาๆเนี่ยมันไม่ใช่ มันมีอยู่ว่ามันเป็นใครนะครับมันเฉลยอยู่ แล้วก็เฉลยแบบ เซอร์ไพรส์ตรงๆ เฉลยแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยเลย แต่คนคนเราก็คาดเดากันเลย นะทีแรกก็คิดว่าเฮ้ยยายพรคนกล่าวหามันเนี่ย ความจริงมันเป็นจริงๆมันทำเป็นว่าปฏิเสธเฉยๆแต่ว่ามันความจริงแล้วมันเป็นจริงๆคิดอย่างนั้นนะ แต่มัน เฉลยออกมาว่ามันไม่เป็นยายพรเนี่ย มันไม่เป็นนะครับ แต่ด้วยความกดดันเรื่องต่างๆมันทำคนให้คนเราเนี่ยไม่มีทางออก ไม่มีทางออกก็จัดให้ เหมือนจากที่คุณฝันหาซะเลย หนังเรื่องนี้ โอ้ผมว่าดีกว่าที่คิด ตัวแบงค์ มีเพื่อนเป็น นายกอบต. เบื้องหลังนี่มันเหมือนผมคิดถึงหนังของเควนติน ตารันติโนยังไงไม่รู้ดูแล้วนะ คือดูดำเนินเรื่องไป แล้วก็เห็นศพไปเรื่อยๆ เราคาดคิดว่ามันจะเป็นผีปอบคาดว่าอย่างเงี้ย แต่มีการเฉลยย้อนหลัง ลดศพต่างๆมาจากอะไร นะ ความจริงแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับผีปอบเลย มันเกี่ยวกับ ตัวบุคคล และก็อำนาจมืด ผู้มีอิทธิพล ในท้องถิ่น ที่ทำให้ปิดข่าว เออ ปิดข่าวก็ได้ สามารถจัดการใครก็ได้อยากฆ่าใครก็ฆ่า แล้วก็ เอาความเชื่อเรื่องผีปอบ นี่ความเชื่อที่ชาวบ้านกำลังเชื่ออยู่เนี่ย และทุกวันนี้โอ้โหโซเชียลจะไม่มีการถ่ายโทรศัพท์โน่นนี่นั่นถ่ายให้เห็น ก็เอาความเชื่อนั้นมากลบข่าว ที่ตัวเองเป็นและตัวเองก็ทำเป็นแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเสร็จแล้วก็ ทำตามชาวบ้านกระแสชาวบ้านไปเชื่อ แล้วก็พาคนไป ขับไล่ยายพร เป็นลักษณะนั้นเลย ผู้มีอิทธิพลเนี่ย พูดขึ้นมาเนี่ย สามารถโน้มน้าวชาวบ้านได้ ซึ่งความจริงมันก็เป็นแค่ การพูดของเขามันเป็นแค่ละคร และเรื่องนึงนะ ตอนนายแบงค์กลับบ้านขับรถกลับบ้านเนี่ย เขาถ่ายให้เห็นอะไรไฟฟ้า ถนนไฟถนน มีพวกพญานาคพวกนกอินทรีอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็ส่ายหน้าเลยแบงค์โอ้โหนายก ทำไมต้องทำอย่างนี้เสียเวลาเสียเงินเสียทองเอาเงินไปบำรุงอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรออะไรเงี้ย เอาไปไม่มีประโยชน์ ไฟถนนก็ต้องมีแค่ไฟก็พอแล้วมันสว่างก็พอแล้ว อันนี้ก็เป็นการเสียดสีนิดนึง แล้วมาขยี้ตอนจบอีก นะ ขยี้เรื่องการทำถนนไปไล่ไปนา เอาเงินไปไปถนนพังมีเยอะแยะกลับไม่ทำเอาไปทำ ไปไล่ไปนาสายที่ไม่มีคนเที่ยว อืมอันนี้ก็เป็นขยี้ซึ่งมันมีจริงๆนะครับท้องถิ่นเนี่ย นะ เหมือนจะ โอ้พงษ์พัฒน์กำกับนะพงษ์พัฒน์เป็นคน คนเมืองกรุง ทำไมเขาเห็นในจุดนี้ อืมน่าจะเป็นผู้กำกับนะครับ แต่เรื่องนี้ ข้อเสียเดียวผมว่ามันมี เอ่อดนตรีประกอบมัน ไม่มีกลิ่นอายของอีสานเลย ไม่มีมนต์ไม่มีเสียงแคนเสียงพิณ เป็นเหมือนหนังผีธรรมดา ทั่วไปเลย อย่างเราดูสัปเหร่อจะมีเสียงพิณเสียงแคนเสียงโน่นนี่นั่นมา ให้มีกลิ่นอายเวลาถ่ายภาพทุ่งนาอันนี้ไม่ถ่ายเลยครับทุ่งนาหรืออะไรเนี่ย เน้นไปที่ ชาวบ้านสังคมชาวบ้านเลยอบตอะไรนู่นนี่ เป็นอย่างนั้นเลย นะไม่ยุ่ง และคนที่ ในหนังเรื่องนี้มันมีช่วงหนึ่ง ที่เด็กมันเอาหินไปปาบ้านยายพร นะก็คือพระเอกแหละสมัยเด็ก นะ พอปาแล้วก็ เหมือนกลับบ้านมาแล้วก็ ประสบอุบัติเหตุ ประสบอุบัติเหตุ แล้วทำให้เราเชื่อว่าเฮ้ย หรือว่ายายพรเป็นจริงๆ แต่มันต้นเรื่อง แต่พอดำเนินเรื่องมาอ่ะมันไม่ใช่ มันก็แค่ อะไรอะก็แค่อุบัติเหตุ อืมมันเหมือนจะทำให้เชื่อแล้วก็ไม่ต้องแล้วก็เชื่อแล้วก็ไม่ต้องพอเฉลยมานี่ก็ไม่ใช่หมดเลย ไม่ใช่ทั้งหมดเลยไม่ใช่เรื่องผีเรื่องสางเลย แต่พอตอนจบกลับไปเรื่องผีอีก อ่ะ ทีนี้ ไม่เชื่อก็ไม่ได้ ไม่ใช่ก็กลายเป็นใช่ ใช่ยังไงเราต้องไปดูครับเรื่องนี้ เฉลยได้เจ๋งแล้วก็ มีเหตุผล สมเหตุสมผลด้วย นะ ว่าทำไม มันถึงเป็นอย่างนี้ลงเอยด้วยแบบนี้ ถ้าทำภาคต่อนี่ ผมไม่รู้มันได้กำไรหรือเปล่านะได้สามสิบกว่าล้านหรือเปล่า น่าจะได้กำไรอยู่นะ ถ้าทำภาคต่อผมว่าโอ้โหเรื่องนี้ ไปต่อได้เลยเหมือนกับธี่หยดได้เลย เพียงแต่เรื่องนี้มันไม่เปรี้ยง มันไปฉายในช่วง หลายๆเรื่องตอนนั้นหนังไทยหลายๆเรื่องอัดกันเข้าไปอ่ะ ทั้ง แอทแทก สิบสาม นะ มีเรื่องอะไรเลย มันมันหนังผีมันชนกันเยอะตอนนั้น นะไม่รู้ว่าแต่เรื่องนี้ก็ถือว่า เด่นเลยนะช่วงนั้นช่วงประมาณกรกฎาสิงหาแล้วเปล่านะครับ แต่ถือว่าเป็นหนังดีเรื่องหนึ่งเลยถ้าให้คะแนนผมให้ แปดเต็มสิบ นะ เอ้าหักอะไรสองแต้มผมหักเรื่องดนตรีนะ มันน่ามันมีกลิ่นอายอีสานหน่อยจะดีอันนี้ดูไปแล้วเอ๊ะ มันเหมือนหนังผีธรรมดาเลย ไม่มี ลูกทุ่งลูกอะไรเลย แต่ไม่มี กลิ่นอายอีสานหายไปเลยอ่ะ มีฉากหนึ่งผมชอบ ฉากที่แม้แต่พระ ก็ยังไม่รับบาตรยายพร ก็คือเนนนะนะก็พระก็รับแหละแต่ว่ารับด้วยความแบบ สีหน้า เหมือนกับอยาก อยากเสียดสีวงการสงฆ์ด้วยเพราะทุกวันนี้สงฆ์กำลังแย่เลย วงการสงฆ์กำลังแย่หลายๆเรื่อง แล้วเนนนี่ แต่ก็เข้าใจว่าเป็นเด็ก เนนหลังจากเขาใส่บาตรไปแล้วเนี่ยยายพรใส่บาตรไปแล้วนี่ เปิดบาตรเก็บทิ้งเลย เพียงแต่ไม่ทำต่อหน้ายายพรเฉยๆ แต่เขาก็ถ่ายให้มาเห็นยายพรเหมือนยายพรจะเห็นนั่นแหละแล้วก็อึ้งอยู่ แต่พระนี่ก็เห็นสีหน้าเลย แต่ตอนจบยายพรก็มาบ่นด้วย ครับ ฉากนี้ถือว่าเป็นฉากเปิดเรื่องเลยนะเจ๋งด้วย ยายพรอุตส่าห์ลุกขึ้นมาแต่เช้านึ่งข้าว ทำกับข้าวทำโน่นนี่นะเพื่อรอใส่บาตร แต่ว่ากลับเจอลักษณะนี้ยายพรอึ้ง หน้านี่นิ่ง เหมือนกับคิดอะไรสักอย่าง นะ มันทำให้ มันมีอะไรเขาเรียกว่ามีจุดอ่อน มันทำให้ผีมันเข้าได้นะเรื่องลักษณะอย่างนี้ นะ อ่ะแปดเต็มสิบจากฤทธิ์ผู้ใดใจบันเทิงนะครับ คุณคิดเห็นยังไงถ้าดูแล้วแต่มันน่าทุกคนน่าจะดูแล้วล่ะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ผู้ใดใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ